สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสวดมนุ์นะคะเป็นกิจกรรมความเพียรของกลุ่มชาวยอดเศรษฐีนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่9<ม>นะคะธันวาคมพุทธศักราช2567ค่ะวันนี้เป็นวันที่18นะคะข้าพเจ้านางชนิ t าชิงไทยขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน <c oughs> บทสวดที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักรวาเรสุอัตตาคัชันตุเทวาตาสัตธรรมมัมูนิราชาสะสนันตุชักขา้ขาโมคทัง ชักเคกาเมจักลูเปขิริสีละขัะสิขาละัตเะตเตจันทาลิเควิมานีทีเปลัตเถจะคามีตาลุวนะนาคหาเนเคหาวัตถุมหิเขตเตภูม,มาจะยันตุเทวาชะละทะละวิสมียักขะคันทัพพนาคาทิดสันตาสันติเกยังมุนิวละวัจนังสาธทาอูมีสุนันตุ ธรรมมสัตวนาการุอัยยมมพันตาธรรมมสัตวนาการุอ wow ัยยมมพันตาธรรมมสัตวนาการุอัยยมมพันตาบทสวดที่สองบทสวดในมัสการุธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตัวละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตัวละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตัวละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สามบทสวดไตรสรณคม พ an ุทธ an ังสารนังฆาชามิทำมังสารนังฆาชามิสังฆังสารนังฆาชามิทุติยามปิพ an ุทธังสารนังฆาชามิทุติยามปีทำมังสารนังฆาชามิทุติยัมปีสังฆังสารนังฆาชามิตตาติยามปีพุทธังสารนังฆาชามิตตาติยัมปีทำมังสารนังฆาชามิตตาติยามปีสังฆังสารนังฆาชามิ บทสวดที่สี่บทสวดสัจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอันยังพุทธโธมีสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติมีหงตุสัพพานัตถิมีสารนังอันยังธัมโมมีสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติมีหงตุสัพพานัตถิมีสารนังอันยัง สังคูเมสารนังวลังเอเตนะสัจ,จวัดเชนะโซติเมหโนตุสัพพธา